กำลังบ่นคิดฮอดนะเมื่อเช้าเนี่ย เออเมื่อเช้านี้ โยมเขาบอกว่าโอ้แม่ยายพรไปใส่น้อคือโบเห็น เออ โทษนะ มี เอฟ ซี ถามหาหลายปะโท
ค่ะสาธุ
สงสัยอยู่บ่ได้แล้วคิดฮอดแล้ว
สวัสดีค่ะ
เออเมื่อเช้านี้ยังบ่นอยู่เอ้ยแม่ยายพรไปใส่โบเห็นเนาะ นี่เห็นตกตอนเย็นมาเอง
โอ้ฮับใบโอนต้นสวัสดีจ้า
อ่าปังๆเด้อ
อืมปลาส้มปลาส้มพี่เบ้าสวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
ติดตามนี่ ขอขอให้ได้ อธิษฐานกับปู่เลยเมื่อวานนี้คนมาแก้หนี้อ่ะสองล้านเหรียญนะ
โอ้สาธุ
เอออธิษฐานดีๆเด้อ อืมให้เขาคืนเงินเนาะอ่าทุกมาจากไหนเรา โอ้เมื่อเช้านี่กำลังค้นหาอยู่ว่าเอ๊ะไม่พอไปไหน
สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ ค่ะ พอดี พอดีลงไปกราบหลวงปู่ศิลาเจ้าค่ะอาจารย์
คนหลายกว่าคนนี้
ลายเจ้าค่ะ
อืม อืม
อยู่ในแอดมินพรพารวย
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ไป
ติดตามตลอดโก
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า มินนำตลอดโกนี่นะ
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
มัก จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ววันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ติดตามตลอด
ค่ะขอบ
อ่าจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้า
เออแม่นแม่นแม่นค่ะอันนี้สูพารวยสูพารวยกับ
ได้พวกมักไปนะ
นะ
ไปไป ผู้มักไป อืม อันได้เมนนำอยู่อันที่ เขาเมนไปบ่บ่มวนบ่ยังนั่นเนาะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดพระอาจารย์สวดมนต์ไง อ่าเฉลิมฉลองวันคล้ายวันเกิดของพระเจ้าอยู่หัวค่ะ งานใหญ่เด้อค่ะ บ่ถามโชเฟอร์
มีแต่อันสวดของเพิ่นน่ะไม่ไหวค่ะสวดสวดอยู่บ้านก่อน
ค่ะ
ลงก่อนเพิ่งลง เพิ่งลงคลิปอ้นต้นไปเมื่อกี้
อืมไหนลูก
ศรัทธานะครับญาติธรรมนะครับมาเฮ็ดบุญ
อ่าหยิบเอาเลยนะโยมนะ
นะครับโอ้คนมาเต็มเลยนะครับ นะครับญาติธรรมนะครับมาเฮ็ดบุญ
อ่าหยิบเอาเลยนะโยมนะ
นะครับ
เออ
นะครับมีโรงทานด้วยนะครับโรงทานเสมอได้พี่น้องนะครับ
แล้วหาได้
มีโรงทานทุกวันเลย
เอาไปหา โอ้อาจารย์เข้ามาหลายเลยเนี่ย
นะครับเออหลายคนกับมาหมุน
อ่าหยิบเอาเลยนะโยมนะ
เอ อ อ่าวันนี้โรงทานเยอะแยะเลย
เอาไปเอา
หลายคนก็มาบุญนะครับหลายคนก็มาบุญมาไหว้
นะคะนี่ข่าวสารน่าจะเอฟ
อ่าองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์ปู่องค์ยา
ซี แฟน เบอร์เพิ่นมาร่วมบุญบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าพระอาจารย์แจกข่าวสารหลายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
อ่าองค์ปู่องค์ยาองค์นางย่ามณีจันทร์นะครับ
วันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณไกล ทางเย็นทางไกลแดนนะครับ หลายคนก็ขอมาหาพระอาจารย์เพื่อจะให้พระอาจารย์ทำพิธีนะครับขายที่ขายทางให้เจิมมือเพื่อเป็นสิริมงคลเปิดดวงเปิดโชคเปิดวาสนาเออนี่นะครับหลายคนก็มาครับก็จะทำพิธีสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติด้วยพี่น้องเนอะนะครับก็จะถึงวันที่ยี่สิบเก้าเลยนะครับเชิญญาติธรรมนะครับอ่าไม่ว่าทางใกล้ทางไกลสิเห็นว่าโอ้สวยงามไม่ว่าจะเป็นทางใกล้ทางไกลนะครับเรียนเชิญด้วยพี่น้องเด้อ
ขายขายได้เรียบร้อยแล้ว มาบุญกันมือแล้วนี่ อ๋อ เออเออเออมาบุญไปจักมือ สองเดือน บ่ฮอด อ๋อ เอาเอา เอา อ่าอ่าอันนี้เคยมาบ่ บ่ มาแต่ใส่แล้ว ของน้ำ เออ จากอะไร จังหวัด โอ้สาธุอ้าวฮัลโหล Welcome Temple What is name เจ้ามาแต่ใส่แล้วพวกนี้ เดนมาร์กลูกเขยเจ้าวะ นี่ อืมเดนมาร์ก สาธุครับ อ่าแบงค์พระอาจารย์จะขอให้เอ้า ขอให้แล้วอ่า ให้เจมมือ อันนี้ อันนี้ลูกสาวเลย อันนี้ลูกเขย สาธุเด้ออันนี้พูดไทยได้ไหมเนี่ย Speak Thailand Speak Thai No เนาะสาธุขอให้รักเมียหลงเมียเด้อ อืม ขอให้รักเมียหลงเมียโอนเงินให้เมียเยอะ
อ่ารับแขกแต่เช้าจนค่ำมับค่ะพี่น้องค่ะจนได้ไปเขาน้ำเกลือเนาะพระอาจารย์ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ
ๆอืมสาธุ โอนเงินให้เมียอย่างเดียวพอโอนเงินให้เฮาเยอะเด้อเพียง อ่านี่เรียนเก่งๆเด้อ สาธุ อืม เออสาธุอันนี้ก็ขอให้ผัวรักผัวหลง ให้ผัวหาเงินเก่งๆจะได้โอนเงินให้เฮาเอาสาธุ อืม อ่า ให้ฟังฟังเรื่องนี้เนี่ย
อืม
อ่า
ค่ะจนเอาจน คำมับค่ะพระอาจารย์ตั้งแต่ตีสี่ตีห้าพอละค่ะพี่น้องคะรับแขกก็ได้เนาะค่ะนี่ อ่าจังไดก็เป็นกำลังใจให้พระอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะฮัลโหลโปะข่าวบอกนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะยี่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนาะค่ะมาสวดมนต์ใหญ่นำกันเด้อค่ะเอาบุญใหญ่ด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะแล้วเมื่อนั้นอาจารย์เพิ่นก็สิมีรายการแจกอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อทั้งแจก
เห็นเล็กไปไหนนะ
ข้าวสารเนาะค่ะทำบุญหลายๆอย่างเนาะค่ะพี่น้องเด้อมาร่วมกันได้เนาะค่ะมาตุ่มมาโฮมเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาสวดมนต์ไหว้พระนำกันเนาะค่ะ
อ่าพาเขาไปส่งหมดเลย ฟังเด้อ ค้าขายร่ำรวยเนาะ สาธุ อ้าว ฟังเด้อ อ่าขอให้ได้สมหวังนะ สาธุ ดันมาหมดเลยเออแปลกเว้ย คนติดตามเท่าไหร่แล้วตอนนี้
สามแสนกว่าเจ้าค่ะ
สามแสนเท่าไหร่
สามแสนหนึ่งหมื่น
โอ้ขึ้นไวเนาะ
เจ้าค่ะ ได้บารมีพระอาจารย์เจ้าค่ะ
โอ้ขึ้นไอ้ไวนะ YouTube ถ้า เดือนละหมื่นคนนี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ YouTube
ไม่ผิดหวัง
ตอนนี้ได้เดือนเท่าไหร่แล้ว
เรื่องจริง ไม่ถึงห้าหมื่นพระอาจารย์ไม่ถึงห้าหมื่น
โอ้ แม่วันนั้นไม่ได้ถ่ายแล้วอะไรนะศูนย์ห้าห้าศูนย์นะ
ห้าห้าศูนย์นอนคนส่งให้อาจารย์ส่ง
ถูกแม่
เห็นแต่แต่เห็นในเพจพระอาจารย์อยู่เจ้าค่ะ
ฮะ
อ่าหกเจ็ดแปด
โอ้รถเลยไงเถอะ ที่กุฏิเขาบ่ได้เนาะ
เลขทูปเฉยๆ
เนี่ย
หกศูนย์ห้าอาจารย์
อืม
หกศูนย์ห้า
วันนี้ศูนย์ศูนย์วันนี้
ศูนย์ศูนย์
สามศูนย์ปะทู
ศูนย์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 สาม
สามศูนย์
ตีให้กับตีมันคือเรา
ศูนย์ศูนย์สามศูนย์พี่น้อง
เออเดี๋ยว ทำอันนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปเดินไปดูกุฏิอีก อาย้ายมาให้อุตตน เอ๊ะเมียเจ้าซื้อจะได้ เนี่ยมามา เดี๋ยวเดินมาก็ได้ เป็นไงเฮียเล็กล่ะ อ๋อ นะ ปะโท ตัวใด อ๋อ วันทำพิธีวันไหน อ๋อมันออกไปแล้วออกอันนั้นแล้วเขาได้ เออ หวยเล่าไปแล้วไง พี่ออยได้สามตัวตรงเลย เออเออ อ่าเป็นไรกันย่าขอนะออกอ่า อืม มา มาเจอมือบ่ เออมามา เอาเอา เออเอาอันนี้จ้างจ้างให้รวยอันนี้เอา อันนี้เอาไว้จ้างไว้อันนั้นเออเอา อืม มามา ได้เท่าไหร่ละเดือนนี้ โอ้ ออนต้นคอยบอกแล้วเจ้าอ่ะอาชีพไม่เจ้า เนี่ย โอ้อันนี้ยานบริสั้นสู้นะ พระอาจารย์บอกว่าโอ้เดี๋ยวเขาก็มาแล้ว อ้าวให้ ได้ผัวคนใหม่เด้อ แต่งงานหรือยังไง นี่ก็ขอให้ได้เมียเด้อเพียงเอาอันนี้แฟนเราไปไหนอันนี้ เดี๋ยว ไอ้ผัวคนใหม่ที่ตายได้ค่อย อ้าว
เห็นนะคะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากมานก็หยิบลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้อง เนาะ บนไว้สามสิบล้านพี่น้องหาโศกหนึ่งหนึ่งเก้า อืม โอเค นะคะพี่น้องคะขอให้เฮงขอให้ปังเลยขอให้ดังขอให้รวยค่ะพี่น้องค่ะ